ไม่ได้เป็นความบริสุทธิ์ของใจไง คนทุกคนเนี่ยมันก็มีความอยากเหมือนกันแหละ
ค่ะ
แต่ว่าความอยากมันเป็นไปด้วยความยุติธรรมถูกต้องหรือเปล่าล่ะ ศีลธรรมด้วยไม่ใช่ อยากได้แล้วโดยไม่สนใจว่ามันจะผิดศีลธรรมผิดกฎหมายเปล่าไอ้พวกเนี้ย มันไม่ได้คนปกติมันเป็นคนมีปัญหา และคนดีก็ไม่ใช่ว่าคนดีที่ใจอ่อนก็ไม่ใช่ว่าแปลว่าเป็นคนดีนะ เป็นคนที่ไม่ได้เรื่อง
โง่เองใช่
ยิ่งคนที่ทำให้สังคมระบบเสียหาย เธอไม่ได้มาหายใจลึกๆหรอก <laughs> ไอ้พวกเนี้ยมัน
อันเนี้ยหนูว่า หนูเริ่มเข้าใจคำนี้แล้วแหละคุณพ่อหลังจากที่ใจดี จน
เป็นงานแหละกระเป๋าฉีก
ใช่ใจดีจน
และแก้ไขยากด้วย
ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้จะทำไงเมื่อก่อนนะโอ้โหโคตรเลยยิ่งกว่าพ่อพระอีก เราเคยผ่านมาเรามีลูกน้อง มันขโมยของบริษัทเราใช่ไหม เจ้าของบริษัทก็ต้องเอาตำรวจไปจับมันใช่ไหม ให้มันติดคุกใช่ไหม เอามันชดใช้ใช่ไหม ยังไปบอกมานี่เดี๋ยวขึ้นเงินเดือนให้อีกแล้วก็แบบให้โอกาสมันอีก แล้วก็พยายามที่แบบว่าให้มันมีธรรมะ มันขโมยเพิ่มขึ้นอีก
ไม่ได้สำนึกเลย
เพราะว่าเขาอะ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดไม่ถูกลงโทษ เหมือนเด็กอะถ้าเธอเลี้ยงเด็กใช่ไหมแล้วมันก็งงแง อย่าร้องเดี๋ยวเอาขนมเพิ่มอีก อย่าร้องก็เอาขนมเพิ่มอีก มันแทนที่มันจะแบบว่าหยุดร้องวันนี้มันก็ใช้วิธีนี้ร้องทั้งวันทั้งคืนเลย ผมร้องก็ต้องตบพัวเข้าไป ร้องก็ตบพัวเข้าไป อย่าเพิ่งอ้วก ร้องก็อัดพัวเข้าไป มันก็ อะไรอ่ะทำผิด ต้องลงโทษ ทำดีต้องให้รางวัลเข้าใจหรือเปล่า โอ้ยเราเสียหายมาไม่รู้หลายสิบล้านด้วยไม่ใช่แบบว่าจิ๊บจ้อยนะเรา60 ล้านเนี่ยจ่ายเป็นแบบ เพราะว่ามองเขาในแง่ดีเขาคงไม่โกงหรอก
ใช่
สงสารเขาเนี่ยนะเขา
ใช่ ใครขอก็ให้
ฉันเนี่ยเป็นรุ่นพี่เธอมาแล้วเข้าใจเปล่า
ขอเจ็บหลังก็ให้
และสุดท้ายนะ
โง่เอง
ไม่ใช่มันจะเห็นใจเรานะมันบอกว่าเราโง่อีก
คือเขาแพนหนูว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าณตอนนี้คนที่หนู ให้ไปณวันที่เขาเดือดร้อนเขาก็ไม่ได้ว่าหนูโง่หรอกนะคะแต่ว่า เขาอะรู้สึกว่าเราอะมีมากพอที่เราก็ควรจะเป็นหน้าที่ที่เราควรจะต้องให้เขาเออ
ให้มันเธอรู้ป่าเนี่ยนะฉันเนี่ยนะ
แล้วหนูว่าหนูอดอดอดอยากอยากมาจน
ฉันกับไอ้สงสารไอ้ญาติคนหนึ่งมันเหมือนกับพี่เขยอะไรเงี้ย มันก็เคยรวยแล้วมันก็จน
ค่ะ
เราก็แบบว่าด้วยความที่เราแบบว่าอยากจะกอบกู้เขาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเปิดโรงงานให้เขาเนี่ยเป็นผู้จัดการ
อ่าอ่า
แบบว่าเอาเท่าไหร่บอกมา
อ่าค่ะ
ส่งไปหมดเลยได้ช่วยมันทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เธอรู้ว่ามันคิดยังไงกับเรา มันจะไล่เราจากโรงงานมันจะยึดโรงงานเรา แล้วมันตายไปแล้วมันไปตกนรก แล้วถามว่ามันผิดหรือเปล่า มันก็ผิดของมันตามสไตล์แต่ว่าคนที่ผิดมากคือเรา เพราะเราไม่รู้จักกติกาของโลกใบนี้ มันจะต้องมีระเบียบวินัยมันจะต้องมีกติกาว่าอะไรใช้แค่ไหนเพื่ออะไรเป็นออกมายังไงแล้วจะต้องตรวจสอบยังไงมันต้องมีขบวนการในการตรวจสอบติดตาม แล้วก็ ประเมินผลตรวจสอบแล้วก็ต้องลงโทษ
หนูให้แบบไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะให้ก็เลยยาวเลย
โอ้ยเราพยายามให้มันทุกอย่างเลยมันไม่ต้องคิดหรอกเพราะว่าเราเดี๋ยวซื้อบ้านให้มัน ซื้อรถให้มัน จริง
ก็หนูก็มาอดออมของหนูใช้อยู่อย่างประหยัด
ๆสมน้ำหน้าคนโง่ก็เป็นแบบนี้แหละฉันน่ะผ่านมาแล้วเข้าใจป่ะแล้วไปหาหันหน้าไปหาใครก็ไม่ได้อีก
แพรก็ไม่ได้แบบแพรไม่ได้ฟุ้ง
แต่เขามาขอยืมทีนี้วึดไปเลย
ใช่แพรไม่ฟุ้งเฟ้อเลยนะคะแต่ว่าแพรก็แบบ
ขอคนดีไงคนดีที่อ่อนแอก็คือคนแบบว่าก็คือต้องถูกลงโทษ เพราะคุณอ่อนแอไงคุณแบบว่าคุณไม่รู้จักกติกาไง
ใช่ไหมคะ อืมหนูก็
คุณต้องความถูกต้องยุติธรรม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเดือดร้อนมาแล้วเราไม่ได้ให้ก็เหมือนเราใจดำไหมคะ
อะไรนะ
ก็เหมือนเราใจดำไหมอะ
คุณตรวจสอบเด ถ้าคุณมีหลักฐานมาว่าซื้ออันนี้เท่านี้จากร้านนี้มีบิลโทรไปถามใช่อย่างง้นอย่างนี้ของทำแล้วต้องเป็นอย่างนี้จ่าย ทำแล้วถึงเวลาตรงได้จ่ายไม่ใช่เดี๋ยวเอาโอนมาก่อนนะเดี๋ยวจะต้องซื้อของอย่างนั้นอย่างนี้ซื้ออะไรก็ไม่รู้ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วงานเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้อ้างไปนู่นอ้างไปนี่เรื่อยไปเรื่อยแล้วก็พูดดีกับเรานะเนี่ยมันต้องอีกนิดเดียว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 มันก็ผ่านไปเป็นปีบ้านฉันนะ สร้าง5 ปีเอง ช่างเปลี่ยนไป 20ชุด
นานกว่าหนูอีก ดีใจจัง มีครูบาอาจารย์แล้ว
เชื่อป่ะ
<laughs> นานกว่าหนูอีก
หนักกว่าแท้ไอ้กระจอก เองแต่ตั้งแต่ว่าเอ้าเดี๋ยวผมขนช่างเข้ามาเลยปั๊บอ้าวแต่ว่าผมต้องขอ ล่วงหน้าหน่อยเพราะว่าจะต้องขนทีมมานะ มันก็ขนมาเลยนะเราก็โอเคคนมาแล้วตั้ง5 คน 10 คนใช่ไหมงานต้องเดิน มันทำอยู่3 วันมันขนของกลับไปเลย ไปไหนทางผมดีผมมีงานค้างไว้อยู่แล้วไปตามมันก็ไม่เจออีกอ้าวชุดใหม่มาอ้าวผมอยู่ได้เลยไม่มีปัญหาอ้าวห้องนี้
ก็หนูมีความรู้สึกว่าหนูว่าซื่อสัตย์กับคนอื่นคนอื่นก็ควรจะซื่อสัตย์กับหนู
ก็โง่ไง
อ่ะก็ค่ะขอบคุณค่ะ
เราคิดฝ่ายเดียวไง
ฉันน่ะเสียมากกว่าเธออีกเธอกระจอกบ้านหลังนึงอ่ะ5 ปีไม่เสร็จเลย
ไม่เอาไม่เอาเป็นแบบอย่างนะคะไม่เอาเป็น
เพราะว่าเราเป็นคนดีไงเรากลัวว่าเพราะเราเป็นคนต้องคิดดี มั่นใจในความดี เราต้องเชื่อว่าความเมตตาของเราต้องชนะทุกอย่าง
ใช่ นั่นแหละสิคะ
และเป็นไง
อ่ะก็
โดน
หลายรอบแล้วค่ะไม่ชินยังแบบไม่เข็ดไม่ชินยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
คือเราอะไม่ต้องใจร้าย เราก็เป็นคนที่เรียกว่า เป็นกลาง
ค่ะ
เหมาะสมเหตุผลตามกฎกติกาที่เราอยู่ในวงการอะไรเราก็เอากติกานั้นวางไว้
ค่ะ
นำมาใช้ เข้าใจป่ะเธอจะไปทำบ้านเธอก็ไปหาข้อมูลวิธีการจ้างช่าง ใช่ป่ะ จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์งานจะต้องส่งยังไงก็ต้องตรวจสอบยังไงคือเราบอกถ้าทำนี้ได้นะก็โอเครับไปแต่ถ้าบอกว่าทำไม่ได้นะไม่เอาเดี๋ยวต้องทะเลาะกันอยู่ดี เสียความรู้สึกเปล่าๆ
ค่ะ
และเสียความรู้สึกแน่นอนและเสียเงินด้วยแล้วก็เสียใจอีก แล้วก็เสียเวลาอีกเสียของอีกโหสารพัดเสียด้วย เพราะนั้น บทเรียน อย่าไปคิดอะไรมากเลยเพราะว่าคนดีมันต้องผ่านโง่ๆมาก่อน
โง่โง่เยอะไปแล้วโง่โง่จะ
โง่นาน
โอ้ย
โง่จะ 8 หลักแล้วค่ะตอนนี้โง่
โง่นาน
โง่นานมาก
สมน้ำหน้า เฮ้ยฉันก็โดนไปเยอะ ฉันโดนไปโอ้โหแบบหนักเลยล่ะ ไปสร้างโรงงานด้วยไปทำเหมืองด้วย เราต้องใช้คนอย่างเดียวเพราะเราคิดว่าเราให้เขาดีขนาดนี้เขาก็ต้องซื่อสัตย์กับเรายิ่งให้มากก็ยิ่งเอามากอีก แล้วก็ไม่ได้เห็นเราดีหรอกนะ ต่อหน้าอาจจะพูดดีกับเรานี่เราก็ เหนื่อยนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกเริ่มใหม่เธอเรายังมี โอกาสแต่ว่าเราอย่าไปเดินซ้ำรอยเดิม
ค่ะ
ต้องมีกติกาต้องแบบว่าไม่โหด แล้วก็ไม่อ่อนแอเกินไปว่าตามกติกา แล้วเราถึงจะรอด ไม่มีหรอกประเภทแบบเชื่อใจคน 100% เชื่อมันได้ไง มันเป็นใครก็ไม่รู้แล้วประเภทแบบว่า
เราเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานไงคะ
ไม่พยายามเข้าข้างเขาด้วยเขานะพยายามเข้าข้างเขานะ เขาคงไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะเขาเราดีเขาขนาดนี้เขาต้องดีสิ ก็เป็นไง
ก็โง่
อะไร ไม่เป็นไรหรอกเป็นบทเรียนเธอก็เดินหน้าต่อไป
เดินหน้าแบบฉลาดฉลาดหน่อยนะ
เอาว่ามา
นี่แฟนหนูค่ะหลวงพ่อ
เขามีปัญหาอะไรจ๊ะ
ก็ หลวงพ่อ เหมือนที่หนูเล่าให้หลวงพ่อฟังนะเจ้าค่ะ
เธอมีปัญหาอะไร